ฝันเห็นมงกุฎ หญิงชายใดฝันเห็นมงกุฎของกษัตริย์หรือของพระราชินี ทายว่าจะได้ลาภยศหรือชื่อเสียง หรือฐานะทางการเงินการค้าจะเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น เลขเสี่ยงโชคลงทุน หนึ่งเก้า สองเก้า แปดเก้าหนึ่ง สองเก้าแปด สองหนึ่งเก้า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมากสวัสดีครับ